ก่อนหน้านี้ได้เกิดประเด็นที่ชาวโซเชียลที่ให้ความสนใจและเป็นที่พูดถึงอยู่พักใหญ่เมื่อนักแสดงนักร้องสาวลีเดียสรันรัตน์ได้ออกมาโพสต์เดือดกลางอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยข้อความเด็ดส่งตรงถึงสามีอย่างแมทธิวดีนว่าจะทำหมันหรือให้เปลี่ยนผัวคะส่วนทางด้านคุณสามีก็ได้ออกมาโต้กลับภรรยาด้วยการโพสต์ภาพป้ายบิลบอร์ดที่มีข้อความว่าแมทธิวเดียเน่ get a vasectomy or no more sex พร้อมเขียนแคปชั่นว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอ คุยกันเองดีกว่าไหม ดับเบิลยู ที เอฟ Some matter should be discussed privately ซึ่งประเด็นนี้ก็กลายเป็นที่ต่างให้ถกเถียงของชาวเน็ตกันแบบข้ามวันข้ามคืนยอมแพ้แมทธิวดีนยกธงขาวแล้วลุ้นทำหมันง้อลีเดียลีเดียยืนยันพลอยคลอดีนจบกันด้วยดีแซวรักใหม่พี่สาว in love มากเล่นเอาสะดุ้งลีเดียโพสต์ภาพลูกสาวน้องเดมี่งานนี้ทำหลุดโฟกัสแมทธิวยอมยกธงขาวเมื่อเรื่องราวเริ่มบานปลายไปกันใหญ่ในที่สุดทางด้านแมทธิวดีนก็ได้ออกมายกธงขาวโพสต์ข้อความง้อภรรยาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าหากคุณภรรยาต้องการให้ทำหมันจริงๆตนเองก็พร้อมทำเพื่อครอบครัวโดยมีข้อความว่า I will do anything for you ผมทำเพื่อคุณได้ทุกอย่างครับผมเห็นใจความเหนื่อยของคนเป็นแม่ที่แพ้ท้องอุ้มท้องตลอดเก้าเดือนจนคลอดลูกมันเหนื่อยจริงๆผมเห็นคุณมาในทุกช่วงเวลาที่คิดอยากมีลูกอีกคนก็เพราะเห็นครอบครัวเรามีความสุขมากเวลาอยู่กับลูกๆบวกกับการที่เดมิอยากมีน้องสาวมากๆแค่นี้แหละแต่ถ้าที่รักยืนยันว่าจะให้ทำหมันจริงๆก็พร้อมตามใจภรรยาอยู่แล้วละจ้าไม่เคยขาดแอดไลเดียซารุณรัตน์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิดเซ็กแมทธิวลีเดียชี้แจงปมโพสต์ทำหมันเปลี่ยนผัวคอนเทนต์หรือไม่ล่าสุดลีเดียแมทธิวก็ได้ตัดสินใจควงคู่ออกมาชี้แจงปมดราม่าโพสต์เดือดทำหมันเปลี่ยนผัวครั้งแรกผ่านรายการคุยแซ่บโชว์เมื่อพิธีกรถามถึงดราม่าที่ทางลีเดียได้ออกมาโพสต์ข้อความทำหมันเปลี่ยนผัวในไอจีเจ้าตัวได้ตอบว่ากดดันเพราะเป็นเรื่องที่คุยกันมานานแล้วแต่มันไม่สามารถจริงได้สักทีซึ่งทางแมทธิวก็ได้พูดเสริมขึ้นว่าจริงๆประเด็นนี้ทั้งคู่คุยกันมานานเป็นปีแล้วแต่เนื่องจากทั้งคู่กำลังยุ่งทั้งเรื่องชีวิตเรื่องลูกเรื่องงานจึงทำให้ไม่ได้คุยกันแบบจริงจังแต่เมื่อขึ้นป้ายขนาดนั้นก็จริงจังแล้วตนเองก็ตกใจส่วนกระแสดรามามากมายที่เกิดซึ่งมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแมทธิวได้แสดงความคิดเห็นว่าเราเจอเรื่องแบบนี้มาพอสมควรแล้วแหละเราไม่สามารถทำให้ทุกคนแฮปปี้หรือเห็นเหมือนกันหรอกมันเป็นสิ่งที่คนในวงการบันเทิงต้องยอมรับอยู่แล้วแต่ตามแนวคิดของเราเราไม่ได้ไปทำอะไรใครคนที่โดนกระทำคือผมนี่แหละครับแต่เหตุผลที่มันยังไม่คุยหรือไม่ได้ไปทำจริงๆผมว่าผมอธิบายไปแล้วผมก็ยกธงขาวไปแล้วแหละใน ไอ จี ต้องอธิบายก่อนว่าที่มันยังไม่ได้คุยจริงจังเพราะเราก็เห็นอยู่ว่าลูกเราเวลาอยู่ด้วยกันมัน happy family มากๆเลย ก็มีความสุขตรงนี้คิดว่ามันก็มีความสุขมากแล้วก็บวกกับสิ่งที่เดมี่คอยพูดกับเราอยู่เรื่อยๆ ว่าเดมี่อยากมีน้องสาวมันเลยคิดอยู่ในใจตลอด แต่พอเขามาจริงจังแบบนี้ผมก็รับฟังเห็นใจอยู่แล้ว เข้าใจทุกอย่างมันเหนื่อย ส่วนประเด็นที่หลายคนมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงคอนเทนต์เพื่อโปรโมทรายการ ทางด้านแมทธิวจึงได้เผยว่าไม่เกี่ยวครับทุกคนก็รู้ว่ามันเรื่องจริงของบ้านเรา ไม่ใช่อยู่ดีๆเราก็เมฆขึ้นมา คุยกันเป็นปีแล้วครับ